เดี๋ยวให้ดูพลอยสตาร์เม็ดใหญ่นะครับสตาร์เม็ดใหญ่เม็ดนี้ก็สวยครับ เป็นลายธรรมชาติของเขาเองนะครับ เนื้อเนียนดีนะครับเนื้อเนียนใช้ได้ สตาร์เม็ดนี้ทำหัวแหวนก็สวยนะครับ ขนาด ประมาณ10 กว่ากะรัตนะครับ10 กว่ากะรัต รวม20 กะรัตนะครับ พลอยสตาร์ มีดาวแล้วครับเห็นดาวนะครับ เป็นศูนย์รวมนะครับเป็นจุดศูนย์รวมของ แสงนะครับ เป็นแจกออกมา พลอยสตาร์ที่มีคุณภาพคือพลอยหมู่บ้านบางกะจะจันทบุรีนะครับ นับวันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่านมีโอกาสก็ เก็บไว้ไม่ผิดหวังนะครับซื้อเก็บไว้ ตอนนี้ยังพอหาได้นะครับ